สวัสดีนะคะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Among Us นะครับ เปิดเสียงหน่อย ไอเด็กนี่มันจะเดินสองรอบนะครับ อ้าวไม่เดินรอบเดียว ก็ตรงนี้นะ ผมต่อไปคลาสตัวเอง เอา Among Us นี่เอา impostor ประมาณสามคนจะได้มีเพื่อนให้ เนี่ยไป เริ่ม อุ๊ยอันคนแรกเลย เป็นสี อืมผมชอบสีขาวนะครับ กับนี่ด้วย คนเดี๋ยวคนเขา มาไม่ได้ งั้นต้องเปลี่ยนใช้อุปกรณ์สักหน่อย เอาทิชชู่ไม่เอาเอานี่ดีกว่า นี่ เหลืองมาก มันเป็นสีเทา ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม แคสผมนะครับ เออ นี่มาเพิ่มแล้วมาเพิ่มแล้วมาเพิ่มแล้ว แปดแล้วแปดคนแล้ว สิบแล้วไปเริ่ม สิบแล้ว เริ่มเขาเป็น impostor นะเขาเป็น impostor เป็น impostor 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 มาแล้ว อุ้ยยี่ทุกคนครับผมได้เป็น impostor นะครับ ไปด่าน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 เนี้ย ไอ้ฆ่าใครดี ห้องเพชร ฆ่าใครดี รอบ เมื่อกี้ผมก็เล่นแต่ผมออกเกม ทุกคนจะไม่เห็นอุ๊ย ม่วง ไม้ม่วง เป็นไหนแก นี่แน่ มาสองคนว่ะ เฮ้ย โหทุกคนผมชนะแล้วอ่ะ ไอ้เขียวนั่นมันฆ่า อีกรอบ โอ๊ย ได้เป็น impostor แล้วสะใจมากๆเลย สีขาวเป็นคนเอาไปแล้วอ่ะ สีเทาลูกรัก อืมหมวกคาวบอยว่าหมอนี่ หมอนี่ อืม เอาอะไรดีอ่ะ ขี้ดีไหม หมวก หมวกนี้ดีกว่า คู่ดี รอสิบคนก่อน มาแล้วสิบคน ไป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 ทำเป็นสีอะไรเนี่ย สีเทา เริ่มแล้ว เขาเป็น เขาเป็น impostor นะ impostor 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 เมื่อกี้ไวเกินอ่ะ impostor อุ้ยได้เป็นอีกแล้วครับ อุ้ย ขอที่จริง ถ้าใครอยากเป็นอันนี้ก็ขอตามผมได้ ไปที่ห้องสมุด ผมได้เป็น impostor นะ อุ้ยอุ้ยทางตัน ลงบันได ลงบันได นี่ทำไมลงไม่ได้ <coughs> เฮ้ย เพื่อนเรามาโถจะฆ่าใช่ไหม เพื่อนมาเฉย ไปที่กลับมาตัวเอง ไปหนี กดไม่ติด เฮ้ย งั้นลองห้องนี้กัน หุ้ยเจอศพ report report โห report ไม่ทันอ่ะโหอะไรอ่ะ report ไม่ทันอ่ะ จะ report โอ้ออกเกมมาทำไมวะ อ่ะ report อุ้ยอ้าวชนะแล้วเหรอ เอาใหม่ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเพียบเลยอืม เอาเป็นสีนี้ สีเหลืองเหลืองนำความโชคดีแค่สีเทาสิ ไป เอาหมวกอันไหนคุณตี้ ก็หมวกผู้หญิงอ่ะ งั้นอันนี้ก็แล้วกัน สิบพอแล้วไป นี่ โอ้ยไม่ทันน่ะ เขาเป็น impostor โหอดเป็นเลยอ่ะ เดินไป ส่งเป็นหรือเปล่า แม่ไปที่บ้านไป เฮ้ย ไม่ได้ ปิดอยู่ report ปุ่ม report ไฟดับเลยตอนนี้วะเนี่ย <coughs> เฮ้ยไอ้ส้มมา ส้มมาทำอะไรอ่ะ ข้าว report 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 เฮ้ยส้มเป็นแน่เลย โอ้ย ต้องลงบันไดสักหน่อย ไฟติดแล้ว อุ้ยเจอคนตายว่ะ ไอ้ขาวกับ มิ้น ที่ตายนะ ขาวกับมิ้นที่ตายนะ โหวตโหวตเหรอ ผมโหวตไอ้เขียวนะ เหลืองหมดสี่เหรอ
ไหน ไหน
นี่นะครับผมเล่นอยู่นะ มีคนโหวต
ไหน ไหน ไหน
ถ้าเล่นตอนนี้จบผมเลิกเลยนะ ไอ้มันไม่ติดว่า ส้มออกเกมอีก ผมชื่อ A N A M A N A M ออกเกมแม่งเลยนี่ ไหนไหน วิจีน เอ็มน้ำเงิน นี่ม่วงน้ำเงิน ไหนไหนไหนใครอะไรมา รออีกนานหน่อย ใครไม่อะไรมา ถึงแล้วอุ้ยไอแดงโดน ไอแดงโดนแห่น้ำตาล โหไม่ได้เป็น impostor อะไรอ่ะ แต่เราโหวตอะไร นั่นไงโหบอก ตัวโตชนะ คำถามท้ายคลิปนะ ผมรอบสุดท้ายผมสีอะไร จบแล้ว บ๊ายบาย